สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาสาธิตการออกกำลังกายที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงและก็สมดุลให้กับร่างกายค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่าที่เราจะมาสอนวันนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด เก้า ท่าด้วยกัน สามารถทำตามง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และแต่ละท่าทำยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มที่ท่า arm raise กันนะคะ อุปกรณ์มีเพียงขวดน้ำบรรจุน้ำเต็มๆ สอง ขวด นั่งตัวตรง มองตรง แยกเท้าออกเท่าหัวไหล่ แนบแขนทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว พร้อมกับหายใจเข้า แล้วค่อยๆ ยกแขนทั้งสองออกด้านข้าง ให้สูงระดับหัวไหล่ ศอกเหยียดตรง พร้อมกับหายใจออก หนึ่งถึงสอง วินาที และลดแขนลงช้าๆ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต ท่านี้จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไหล่ ให้เรายกแขนทำงานบ้าน หยิบของ และทรงตัวช่วงบนได้ดีขึ้นค่ะ ท่า Triceps Extension จะใช้มือข้างหนึ่งถือขวดน้ำแนวตั้ง ยกข้อศอกให้ชี้ขึ้นข้างบน โดยยังงอแขนไว้ พยายามตรึงต้นแขนไว้ข้างๆศีรษะ ไม่ให้แกว่งหรือโยกไปมานะคะ หายใจเข้า เสร็จแล้วให้เราเหยียดแขนตรงๆอย่างช้าๆ พร้อมกับหายใจออก เราจะขยับแค่ช่วงปลายแขน ท่านี้จะเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อ Triceps ช่วยยกของได้ดีขึ้น ลดอาการล้าเวลาใช้แขน เช่น พยุงตัว ลุกยืน หรือการใช้ไม้เท้า ท่า Bicep Curl เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณแขนส่วนหน้าเป็นหลัก จะจับขวดน้ำแบบหงายฝ่ามือ แขนท่อนบนแนบข้างลำตัว เกร็งแกนกลางลำตัวเล็กน้อย หายใจออกพร้อมกับงอข้อศอกขึ้น โดยที่ศอกยังอยู่กับที่ ค่อยๆ ลดแขนลงพร้อมกับหายใจเข้า ศอกควรอยู่ตำแหน่งเดิมทุกการเคลื่อนไหว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและขนาดของกล้ามเนื้อที่สำคัญต่อการใช้ดึงหรือยกของในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความมั่นคงของข้อศอกและลดการบาดเจ็บที่ข้อศอกได้ Walking Heel to Toe การเดินต่อเท้าแบบส้นจรดปลายเท้า เป็นการฝึกการทำงานประสานกันของระบบต่างๆในร่างกาย โดยให้ยืนตัวตรงในพื้นที่โล่ง ก้าวเท้าข้างหนึ่งไปด้านหน้า โดยให้ส้นเท้าของข้างหน้าชิดกับปลายเท้าด้านหลังให้มากที่สุด เหมือนการเดินบนเส้นตรง มองตรงไปข้างหน้า และพยายามไม่ให้ร่างกายแกว่งไปมา เป็นการฝึกที่ดีในการป้องกันการล้ม โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ จะช่วยให้การเดินในชีวิตประจำวันมั่นคงและมั่นใจยิ่งขึ้น Leg extension การเหยียดขา นั่งหลังตรง หากมีพนักพิง ให้หลังแนบกับพนักพิงตลอดเวลา หายใจออก พร้อมกับออกแรงจากกล้ามเนื้อหน้าขา เพื่อเหยียดขาจนเกือบตึง ห้ามเหยียดจนเข่าล็อกเด็ดขาด เกร็งค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาทีที่จุดสูงสุด และพยายามเกร็งกล้ามเนื้อควอสให้มากที่สุด ค่อยๆ ผ่อนขาลงช้าๆ พร้อมกับหายใจเข้า ท่านี้เป็นการออกกำลังกายแบบเฉพาะส่วนที่มุ่งเน้นกล้ามเนื้อหน้าขาโดยตรง ทำให้หน้าขาแข็งแรง และช่วยรองรับแรงกระแทกของข้อเข่า ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหน้าขาโดยไม่ต้องกระแทกจากน้ำหนักตัวค่ะ ท่า Side Leg Raise หรือยกขาด้านข้าง ยืนตรงและหาที่จับที่มั่นคง ใช้มือจับเพื่อพยุงตัวไว้ และค่อยๆ ยกขาด้านหนึ่งออกไปด้านข้างตรงๆ พยายามเกร็งก้นและสะโพกไว้ ไม่ต้องยกสูงมากจนตัวเอียง เอาแค่รู้สึกตึงๆ ค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วค่อยๆ วางขาลง ท่านี้ช่วยให้เสริมสร้างความมั่นคงของสะโพก ช่วยลดอาการปวดเข่าที่เกิดจากกล้ามเนื้อรอบๆ และลดความเสี่ยงในการหกล้มค่ะ ท่า plantar flex หรือกระดกปลายเท้า ยืนตรงใช้มือจับพนักพิงไว้เพื่อทรงตัว ค่อยๆ เขย่งปลายเท้าขึ้นให้ส้นเท้าลอยจากพื้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามทรงตัวและเกร็งน่องไว้ ค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วค่อยผ่อนส้นเท้าลงแตะพื้นช้าๆ ท่านี้จะช่วยให้ข้อเท้าและกล้ามเนื้อน่องแข็งแรงขึ้น ทำให้เราทรงตัวดีขึ้น และช่วยให้เดินได้ดีขึ้นค่ะ Hamstring Curl ท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เป็นท่าออกกำลังกายที่เน้นบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง โดยมีลักษณะท่ายืนหลังตรง มือจับพนักเก้าอี้เพื่อพยุงตัว งอเข่าข้างหนึ่งไปด้านหลัง ให้ส้นเท้าเข้าใกล้ก้น แล้วค่อยๆ วางขาลง ทำข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและป้องกันการบาดเจ็บ ท่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแฮมสตริง ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ลดอาการตึงหรือปวดบริเวณต้นขาและเข่า อีกทั้งยังช่วยให้การเคลื่อนไหวของขาดีขึ้น Standing on one foot ท่ายืนขาเดียว คือการยืนทรงตัวโดยยืนตรง ยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้น ใช้ขาอีกข้างรับน้ำหนักค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาที ท่านี้อาศัยการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว เพื่อรักษาสมดุลท่าทางที่ถูกต้อง ส่งผลให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแข็งแรงและมั่นคงมากขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มการทำงานประสานกันของกล้ามเนื้อและระบบประสาท ส่งผลดีต่อการทำกิจกรรมประจำวัน ลดความเสี่ยงในการหกล้ม เป็นไงกันบ้างคะกับเก้าท่าที่ผ่านมา ทุกคนสามารถนำท่าที่พวกเราทำให้ดูในวันนี้ ไปประยุกต์ใช้กันได้ตามสะดวกเลยนะคะ สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ